เดนมาร์ก ฟินแลนด์ นิวซีแลนด์ แชมป์คอร์รัปชันน้อยที่สุด ไทยแต้มลด อันดับหล่น องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ เผยแพร่ผลการสำรวจดัชนี การรับรู้การทุจริตคอร์รัปชัน ประจำปี สองห้าหกสี่ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ทั้งนี้ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ และนิวซีแลนด์ เป็นกลุ่มประเทศที่มีดัชนีคอร์รัปชันน้อยที่สุดในโลก โดยทั้ง สาม ประเทศได้คะแนน แปดสิบแปด จาก หนึ่งร้อย คะแนน ส่วนไทยได้ สามสิบห้า คะแนน ปีก่อนได้ สามสิบหก คะแนน ตกจากอันดับ หนึ่งร้อยสี่ ไปอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสิบ ขณะที่ในภูมิภาคเอเชีย สิงคโปร์ เป็นประเทศที่มีดัชนีคอร์รัปชันน้อยที่สุดในภูมิภาค โดยอยู่อันดับ สี่ ของโลก ตามด้วยฮ่องกง และญี่ปุ่น อยู่ที่อันดับ สิบแปด